จากตอนที่ สี่สิบสี่ หลังจากที่พี่ดูของเราถูกอลิสึทำให้กลายเป็นโดนัทจนในวินาทีนั้นที่แซนนั้นคิดว่าตายไปแล้วจิตวิญญาณของเขาก็ได้ถูกส่งกลับไปในมิติแห่งความมืดหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นห้องรอการ reset จนพี่แกได้พบเจอกับคนที่คุ้นเคยบุคคลที่เรานั้นต่างก็รู้จักกันดีว่าเขานั้นคือใครนั่นก็คือ ดับเบิลยู ดี gaster โอเคยังไงก็สวัสดีชาวแฟนดอมกันด้วยสำหรับ Wanderer Tale Story ในวันนี้ก็ไม่ครั้งใน Blue Archive Visitor from the Underground ช่วงท้ายของบทที่ ยี่สิบสอง การเผชิญหน้าของแซนกับ gaster อย่างไรก็ขอขอบคุณ fan novel จาก ดี แซด บี สามศูนย์ศูนย์ วาร์ปอยู่ใต้คลิป กลับเข้าสู่เรื่องราวกันต่อหลังจากที่ gaster ได้บอกกับแซนว่าเขานั้นจะสอนให้แซนรับมือกับวิกฤตครั้งนี้เองเมื่อทางด้าน gaster พูดจบแซนก็ได้มองไปยังดวงตาของ gaster พร้อมกับดวงตาทั้งสองที่ได้ส่องสว่างขึ้นมาเอาล่ะแซนสำหรับบทเรียนที่หนึ่งพลังเวทมนต์ในตัวของ monster อย่างเรานะเปรียบเสมือนกับเลือดของมนุษย์เหมือนกับที่มนุษย์จะหมดสติทุกครั้งหากพวกเขาเป็นโรคโลหิตจาง monster อย่างเราเองก็ตกอยู่ในอันตรายเช่นกันถ้าหากพลังเวทหมดลงนะ อ่านั่นหมายความว่าเรานั้นต้องมีพลังเวทไหลเวียนไปทั่วร่างกายตลอดเวลาตั้งแต่หัวจรดเท้าสินะ ถูกต้องแล้วล่ะในตอนที่เธอใกล้ตายแล้วนะการไหลเวียนของพลังเวทมนต์มันนั้นจะไม่เสถียรลองจินตนาการดูสิการไหลเวียนของเวทมนต์จงรู้สึกถึงมันดูสิอ้าวฉันจะรอจนกว่าเธอจะเข้าถึงสถานะตอนนั้น จากนั้นแซนก็ได้หลับตาลงค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่มันนั้นไม่ได้มีรูปแบบอยู่ภายในร่างกาย อยู่ที่ไหนกันล่ะพลังเวทมนต์หรืออะไรสักอย่างสิ่งนั้นมันอยู่ที่ไหนกันล่ะถ้าหากหามันไม่เจอหรือพลังเวทยังไม่ตื่นมาตอนนี้แล้วก็มีหวังทุกคนได้แย่แน่ไม่สิยิ่งรีบมากเท่าไหร่เป้าหมายก็ยิ่งห่างไกลมากขึ้นเท่านั้นคงต้องอย่าตื่นตระหนกและสงบสติอารมณ์เอาไว้อย่าคิดว่าอะไรแบบนั้นฉันจะทำไม่ได้นะในขณะที่แซนกำลังเพ่งจิตไปยังพลังเวทที่อยู่ภายในห้วงลึกของจิตใจในที่สุดก็หาเจอสักทีสิ้นสุดความคิดนั้นความรู้สึกอันอบอุ่นก็ได้แพร่กระจายไปทั่วจิตวิญญาณนี่คงจะเป็นการทำให้เวทมนต์ไหลเวียนไปทั่วร่างกายอย่างนั้นสินะจากนั้นแซนก็ได้หายใจเข้าลึกๆลองจินตนาการถึงพลังเวทที่อยู่ภายในและได้ส่งผ่านมันไปทั่วร่างมานั้นคือความรู้สึกอบอุ่นไปทั่วร่างกายโอ้ดูเหมือนว่าเธอน่ะจะได้ยินเสียงของมันแล้วสินะสมแล้วจริงๆที่เป็นลูกชายของฉัน ในขณะที่ gaster อยู่ชะงักมานานในที่สุดเขานั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวขึ้นมานิดหน่อย gaster นั้นได้ยิ้มให้กับแซนรวมถึงการปรบมือแสดงความยินดีสิ่งที่แซนนั้นทำดูเหมือนว่าจะตอบโจทย์การทดลองของ gaster หรืออาจจะมองได้อีกอย่างว่าเป็นการแสดงความยินดีที่ลูกของตนเองนั้นได้เติบโตขึ้นแล้วซึ่งแซนเองก็ไม่เข้าใจเช่นกันเอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อมเถอะถึงเวลาแสดงศักยภาพของเธอออกมาแล้วล่ะ จงนำวิญญาณของเธอออกมาสิจากนั้น gaster ก็ตั้งท่าจะทำบางสิ่งบางอย่างในขณะที่แซนพยายามจะพูดกับ gaster ว่าปล่อยฉันออกไปแต่ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่สามารถทำมันได้ ดวงวิญญาณของแซนมันนั้นได้ถูกดึงออกไปจากหน้าอกและไปปรากฏอยู่ที่มือของ gaster เออล่ะนักวิทยาศาสตร์ที่วิจัยด้านมนุษย์เคยกล่าวไว้ว่า มนุษย์น่ะจะพัฒนาศักยภาพได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สิ่งเดียวกันที่ใช้กับ monster ได้ ทั้งฉันและแอสกอร์ต่างก็ไม่สามารถพัฒนาศักยภาพได้เต็มที่เลย นั่นก็เพราะว่าร่างกายที่เปราะบางของ monster ไม่สามารถต้านทาน พลังของสิ่งสิ่งนั้นได้ ก่อนที่ดวงวิญญาณนั้นจะแตกสลายไป แน่นอนว่าฉันไม่อยากให้เธอต้องเจอเรื่องแบบนั้นหรอกนะแซน แผนการเพิ่มพลังเหล่านี้น่ะยังคงอยู่ในขอบเขตสามัญสำนึกแหละนะ ฉันไม่คิดว่าการพูดแบบนี้ต่อไปคงจะเป็นอะไรที่ไม่น่าสนใจและเสียเวลา ดังนั้นแล้วนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มันคงจะเจ็บสักหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วอดทนไว้หน่อยนะ ซึ่งสุดคำพูดนี้เจ้าหมอนั่นก็ได้รวบรวมพลังประหลาดที่อยู่บนมือทั้งสองข้าง ก่อนที่จะค่อยๆยัดมันเข้าไปในวิญญาณของแซน ซึ่งมันก็เรืองแสงอย่างน่าขนลุก จนทำให้แซนนั้นเริ่มรู้สึกเจ็บขึ้นมา เออนี่มันบ้าไอ้เจ็บชะมัด ไอ้ความเจ็บปวดที่มันปวดแสบปวดร้อนแบบนี้นี่มันเหมือนกับว่าทางร่างกายกำลังถูกเผายังไงก็ไม่รู้สิ รู้สึกได้เลยว่ามันนั้นเจ็บไปทั่วประสาทสัมผัสที่มี แถมมันราวกับว่ามันมีที่สิ้นสุดซะด้วยสิ อ่า นี่ฉันต้องกลับไปหมดสติอีกแล้วงั้นเหรอ ในขณะที่แซนกำลังนอนกองอยู่กับพื้นพร้อมกับมองไปที่ทางด้านของ gaster ทางด้านของด็อกเขานั้นก็ยังคงยัดพลังเวทเข้าไปในวิญญาณของแซนอยู่ดี ถึงแม้ว่าแซนจะพยายามอยากจะพูดคำว่าหยุดสักที แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ตอนนี้คงทำได้เพียงแค่นอนเจ็บปวดแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพัก กว่าแซนนั้นจะรู้ตัว ความเจ็บปวดก็ได้บรรเทาลง จากนั้นแซนก็พยายามประคองตัวเองขึ้นมา ภายใต้ร่างกายที่สั่นเทาไปทั่ว เขานั้นได้มองไปทางด้านของ gaster ก็ยังคงถือดวงวิญญาณของแซนเอาไว้ ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ขอโทษด้วยนะแซน ฉันแน่ใจว่าเธอคงจะเจ็บปวดมากน่าดู เธอคงจะเกลียดฉันเหมือนเดิมแหละนะ ถูกต้องแล้วล่ะ ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยล่ะ เอาเถอะ ฉันเองก็อยากให้เธอเข้าใจเหมือนกันว่า ฉันน่ะพยายามทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นแหละนะ ฉันสามารถหาวิธีดีกว่านี้ได้ แต่มันก็ไม่เพียงแค่วิธีนี้เท่านั้น เออฉันล่ะรู้สึกขยะแขยงกับการที่เจ้าหมอนั่นจ้องมองมาด้วยสายตาที่อยากขอโทษฉันน่ะ ผมพอรู้จักเจ้านั่นมานาน เลยพอเดาได้ว่าฉันอยากจะพูดอะไรสินะ เหมือนกับการเล่นคำเมื่อตะกี้ใช่ไหมล่ะ แต่ก็เพราะว่าเธอยอมทนทุกข์ทรมาน มันเลยทำให้เธอได้รับพลังเวทใหม่ เธอควรที่จะเข้าใจเมื่อได้ดูดซับพลังวิญญาณพวกนั้นเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะมือของ gaster ที่กุมวิญญาณของแซนเอาไว้มันนั้นก็เริ่มคลายออก ก่อนที่จะส่งดวงวิญญาณกลับมาให้แซนอย่างอ่อนโยน ช่างเป็นอะไรที่ไม่คุ้นชินเลยแม้แต่นิด ในขณะที่วิญญาณกำลังเข้าสู่ร่าง แซนนั้นก็สัมผัสได้ถึงพลังเวทที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย ช่างเป็นอะไรที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน นับตั้งแต่ที่ต่อสู้มานาน เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันนะด็อกเตอร์ แต่ก็คงคิดว่าเสียงของฉันคงจะส่งไปไม่ถึงตัวของนายหรอกนะ <laughs> งานของฉันเสร็จแล้วล่ะเหลือเพียงแค่ทำให้เธอตื่นขึ้นมาเท่านั้นแต่ก็นะฉันน่ะยังอยากจะคุยส่วนตัวกับเธออีกสักหน่อย เมื่อย้อนกลับไปแล้วฉันคิดว่าฉันทำตัวไม่เหมือนกับพ่อสักเท่าไหร่ในทางปฏิบัติแล้วนะฉันเอาแต่ค้นคว้าทดลองแถมฉันก็ยังปฏิบัติเหมือนกับว่าเธอนั้นเป็นเหมือนกับผู้ช่วยมากกว่าลูกของฉันซะอีกส่วนตัวแล้วฉันน่ะอยากจะบอกรักเธอและพาไปรัดอยู่เหมือนกันในฐานะที่พวกเธอนั้นเป็นลูกของฉันจริงๆไม่ใช่ในฐานะของตัวทดลองนะนี่นะอาจจะเป็นวิธีที่ฉันแสดงออกถึงความเกรงใจที่มีต่อเธอฉันขอโทษที่เป็นพ่อที่ซุ่มซ่ามล่ะนะทันทีที่ gaster พูดจบหรือไม่ก็ฟิลเตอร์ที่กูใส่อยู่นะตอนนี้ความรู้สึกของแซนคงจะเงิบอยู่พอสมควรนะนั่นมันว่าอะไรวะนั่นน่ะสิ่งที่เจ้าบ้านั้นพูดกับฉันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าการบันทึกเสียงบางทีเหตุผลที่ฉันไม่สามารถพูดออกไปได้แถมยังทำได้เพียงแค่คิดอยู่ภายในใจอาจจะเป็นเพราะว่าฉันถูกสร้างมาจาก ดี เอ็น เอ ของเจ้านั่นเอาเถอะนะฉันรู้ว่าเธอน่ะมีเรื่องมากมายอยากจะพูดกับฉันแต่ฉันก็ดีใจที่ได้ฟังความรู้สึกที่แท้จริงของเธอน่ะถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องตื่นขึ้นแล้วล่ะนะทันใดนั้นก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้นรอบตัวของแซนบรรยากาศแบบนี้ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะถูกเริ่มต้นใหม่จากผลของพลัง reset หรือนี่คือสัญญาณว่าฉันกำลังออกมาจากโลกจิตวิญญาณและหวนคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริงน่ะ เอาล่ะดูเหมือนว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะนี่ก็คือตัวของด็อกเตอร์จากอดีตฉันไม่สามารถพูดหรือทำอะไรได้นอกจากรับคำสั่งต่างๆมาล่ะนะแต่ไม่ว่าอย่างไงก็ตามทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ฉันนั้นสามารถทำได้ส่วนตัวแล้วก็ฉันน่ะดีใจที่ได้เจอกับเธออีกครั้งซึ่งสุดคำพูดบันทึกของ gaster ไม่รู้ว่าด้วยความรู้สึกบางอย่างมันนั้นทำให้แซนตะโกนเรียก gaster ว่าพ่อขึ้นมา คงเพราะว่านี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พบเจอกับเขาพอปรับความเข้าใจกันดูแล้วมันก็ออกจะเศร้าอยู่พอสมควรแล้วนะจากนั้นเวลาก็ผ่านไปสักพักจนเมื่อแซนลืมตาตื่นขึ้นสิ่งแรกที่แซนนั้นเห็นนั่นก็คือเพดานของอาคารที่ไหนสักแห่งดูเหมือนว่าจะถูกย้ายมานอนที่ไหนก็ไม่รู้อืมดูเหมือนว่าเขาจะฟื้นแล้วสินะเออเออนี่มันที่ไหนล่ะเนี่ย ห้องพยาบาลของชาเลเหรอ หลังจากที่แซนนั้นหมดสติไปดูเหมือนว่าทางด้านของเซนเซจะรู้เรื่องนี้แล้วสินะอ่าคุณแซนฉันมาเยี่ยมแล้วละเอ๊ะเซริกะเหรอหลังจากที่แซนได้ยินเสียงเปิดประตูเขานั้นก็ได้พบกับเซริกะดูเหมือนว่าเธอจะแสดงสีหน้าตกใจอยู่นิดหน่อยอืมแซนนายตื่นแล้วเหรอ โอ้นั่นคุณเองเหรอดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะจากนั้นเซริกะก็ได้ตะโกนเรียกเซนเซ และแล้วเซนเซก็ได้เข้ามาในห้องพร้อมกับเซริกะที่นั่งอยู่ข้างๆในขณะเดียวกันก็กำลังเตรียมผลไม้อยู่ด้วยต่อจากนั้นคุณหมอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อที่จะทำการเช็คอาการนิดหน่อย ในขณะที่แซนกำลังมองไปรอบๆดูเหมือนว่าเซริกะจะมองฉันด้วยน้ำตาคลอเบ้านิดหน่อยแหละนะ คงเพราะว่าเธอดีใจที่ฉันปลอดภัยเหรอมั้ง นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะนั่นนะจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมาเราสมาชิกชมรมอบิดอสก็ได้แวะเข้ามาหาแซนโอ้เฮ้ฉันบอกให้นายดูแลตัวเองแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ฉันก็ดีใจนะที่นายปลอดภัยนะแซนโฮชิโนะพูดด้วยสีหน้าเหนื่อยๆนิดหน่อย อืมดูเหมือนว่าคุณแซนน่ะจะโคม่าไปประมาณสองวันแล้วล่ะนะถ้ามีอะไรผิดปกติกับร่างกายล่ะก็บอกฉันได้นะถ้าหากนายต้องการอะไรนะยังไงก็ทำตัวให้สมเป็นรุ่นน้องและพึ่งพารุ่นพี่ซะนะเข้าใจหรือเปล่านะโนโนมิพูดด้วยสีหน้าที่โล่งใจ อืมโนโนมิพูดถูกถ้าหากเธอต้องการอะไรแล้วก็ฉันน่ะสามารถเอามันมาให้เธอได้แหละนะชิโรโกะได้พูดเสริมยังไงก็เถอะนะจากนี้ไปก็ช่วยแจ้งเรื่องสุขภาพให้กับพวกเราหน่อยนะแซนถ้ามีอะไรผิดปกติแม้แต่เล็กน้อยเดี๋ยวพวกเราจะส่งคนไปดูแลให้แหละนะอ่าเดี๋ยวสินั่นน่ะไม่จำเป็นต้องเอออืมนั่นน่ะเป็นอะไรที่จำเป็นสุดๆเลยล่ะอายาเนะได้พูดบอกตรงแซนทำให้พี่แก่ไม่กล้าที่จะตอบโต้แต่อย่างใดอืมยังไงก็เถอะนะนายน่ะมักจะทำให้ฉันรู้สึกเป็นห่วงอยู่เสมอเลยแม้กระทั่งตอนทำงานหรือแม้แต่ตอนนอนจะทำให้ฉันต้องเศร้าเซ่ซิริกะได้พูดบอกตัวของแซนในขณะที่เธอกำลังร้องไห้ไปด้วย เออเออเอาเป็นว่าฉันขอโทษนะทุกคนและก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะเออฉันล่ะรู้สึกผิดเป็นอย่างมากแถมฉันเองก็ไม่อยากให้ทุกคนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของฉันด้วยสิแต่ก็นะในตอนนี้ก็รู้สึกปลอดภัยแล้วล่ะเมื่อรู้สึกว่ามีเพื่อนๆที่สามารถพึ่งพาได้ล่ะนะ อืมจริงสิแซนให้ฉันพาพวกสาวๆมาด้วยไหมล่ะ เอ๊ะพวกสาวๆเหรอหมายถึงพวกอาซึโกะอย่างนั้นเหรอ อ่าฮะพอพวกเธอทั้งสามคนเป็นคนแจ้งเรื่องนี้ให้กับฉันได้รู้น่ะจากนั้นเซนเซก็ได้ทำการพาเด็กสาวทั้งสามคนเข้ามาในห้องพยาบาลของแซน อ่าคุณแซน อืมอาซึโกะมิซากิแล้วก็ฮิโยริ อ่าขอโทษนะที่ออกจากบ้านไปหลายวันน่ะ ทันทีที่อาซึโกะเห็นว่าแซนนั้นแข็งแรงดีแล้วเธอนั้นก็รีบวิ่งมากอดตัวของแซนอืมฉันกังวลมากเลยล่ะสำหรับบ้านหลังนั้นที่เป็นบ้านของคุณแล้วน่ะสิ่งที่ทำให้ฉันกังวลมากที่สุดก็คือการที่บ้านหลังนั้นไม่มีคุณอยู่ยังไงล่ะเพราะฉะนั้นแล้วน่ะเจ้าน่ะอ่อนแอกว่าพวกเราแท้ๆทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะเพราะฉะนั้นแล้วได้โปรดเถอะอย่าทำให้ฉันต้องเสียใจเลยนะอาซึโกะพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนว่าจะโกรธแต่ทว่าในขณะเดียวกันมันก็ออกเศร้าๆไปด้วยนี่คงเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอเป็นแบบนี้สินะ อืมตั้งแต่ตอนที่เจ้าหญิงได้ยินว่าคุณโคม่าเธอนั้นก็อยู่ในอาการหดหู่ไปอย่างมากเลยล่ะเช่นเดียวกับพวกเราเหมือนกันล่ะนะอ่าคุณแซนรู้ไหมว่าฉันนึกว่าคุณจะตายไปแล้วนะในที่สุดฉันก็ได้พบกับคนคนนั้นสักที ในในคนที่ฉันสามารถไว้ใจได้และก็เป็นคนที่ฉันไม่อยากให้ตายมากที่สุดเลยล่ะมิสกิและอาซึโกะต่างคนต่างแสดงความรู้สึกเป็นห่วงออกมาอืมก็พอเข้าใจได้แหละนะส่วนหนึ่งก็คงเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนทำอาหารให้กับพวกเธอทั้งสามคน ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าหากฉันได้ตายไปจริงๆเนี่ยพวกเธอคงจะตำหนิตัวเองหนักแน่ๆแหละนะคงเพราะว่าตอนนี้เธอนั้นเชื่อว่าฉันเป็นทางเลือกเดียวของพวกเธอด้วยสิเอาเถอะนะแต่ฉันก็ดีใจนะที่ได้เห็นพวกเธอพูดแบบนั้นน่ะ ขอโทษนะฉันอยู่ตรงนี้แล้วล่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะทั้งสามคนในขณะที่อาสโกะกับฮิโยริกำลังกอดตัวของแซนแซนนั้นก็พยายามชำเลืองไปมองรุ่นพี่อบิดอสและด้วยความพยายามบางอย่างที่ส่งซิกไปหาพวกอาสโกะอ่านี่ช่วยไว้ออกไปรอข้างนอกได้หรือเปล่านะพอดีว่ามันมีพวกรุ่นพี่ของฉันอยู่ด้วยแหละนะ อืมฉันพอเข้าใจนะว่าคุณต้องการอะไรนะในขณะที่ภาพที่อยู่ตรงหน้าคือพวกของอัสโกะกำลังกอดตัวของแซนส่วนทางด้านรุ่นพี่อบิดอสต่างก็ยิ้มแย้มภายใต้สีหน้าที่เหมือนว่าจะมีนัยยะบางอย่างเออเออ ดูเหมือนว่าฉันน่ะจะต้องมีเรื่องอธิบายอีกยาวเลยสินะและแล้วช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนก็ได้ผ่านไปเรียกได้ว่ามันนั้นมีเรื่องมากมายที่ต้องคุยกับรุ่นพี่อบิดอสแถมเมื่อแซนฟื้นตัวเต็มที่ทางด้านของเซนเซก็ได้เรียกตัวไปทำงานกันต่ออืมนี่เซนเซคุณน่ะเป็นคนเก็บกดหรือเปล่านะหรือว่านี่คือการแก้แค้นในในตอนที่ฉันปลุกคุณขึ้นมาในช่วงสนธิสัญญาอีเดนน่ะเอ๊ะ <laughs> ขอโทษทีนะฉันอยากให้นายพักผ่อนต่อแหละแต่ว่าฉันต้องการให้นายมาช่วยฉันทันทีที่มิเลเนียมน่ะ อืมมันเกี่ยวกับอลิสอย่างนั้นเหรอ อ่าใช่แล้วล่ะพอดีว่ามันนั้นกำลังมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเหรอนะและเรื่องราวต่อจากนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงลำนำดอกไม้จากกลช่วงที่สองที่จะต้องเผชิญหน้ากับลิโอเอาล่ะยังไงก็ขอจบเรื่องราวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่รับชมจนจบสามารถเรียกว่าจะกดไลค์หรือ subscribe หรือแม้แต่จะเลี้ยงน้ำชาโดยการสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกันณตอนนี้กลับมาออนไลน์ทำคลิปได้อีกครั้งหลังจากไปเปลี่ยนแว่นตาใหม่มาเรียกได้ว่าไม่จำเป็นจะต้องเพ่งสายตาเพิ่มเหมือนตอนที่พยายามนั่งอ่าน stream บางครั้งมันก็มองไม่เห็นแหละนะโอเคจบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play